ถ้าแม่นเขาเจาะอันใด เออ เฮาสิเอาน้ำหมู่บ้านลงใส่นำเขาดีกว่า แม่นอันนี้ ถ้าแม่นเขาเจาะดอกหว่า เขาเจาะนั่นล่ะ ถ้าแม่นเขาได้ใช้โอเค สิลงมิเตอร์แล้วก็สิให้เขาต่อเข้ามาให้ ให้ก็ใช้
เห็นท่อเห็นหยังวางอยู่
เขากำลังมาเจาะ สิมาเช่าบ้านยายติ๋ม
ไป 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 สามเดินมาละพุ้น อยู่สี่แยกพุ้น สามเดินบอกว่า เอา มันโทรมาบางหันนี่ ไอ้ปั๊มคือบ่มาแน่ว่าซั่น มักบ่ล่ะ ฮะ สิพาไปคุยแหม โอ้
ยังสิไล่ก็กวาดหน้าบ้านให้ข่อยจักหน่อย ข่อยก็มีแฮงดอกแม่ใหญ่ป้า
มักไผน้อ บักปั๊มเนาะ
บ่ อยากโทรไปเรียนนี่แหละ
อย่าเว้ากับมันเด้อ
ลุงอยู่บ่นี่ ลุงอยู่บ่
โอ้ โทรไปสายสี่ติ
โอ้ บ่ได้คุยนำตัวนี่
พี่น้องมึงอยู่ไสก็อยู่พุ้นล่ะ
ลุงบ่มี บ่โทษนั่นน่ะ อยู่ไส แล้วว่าบ่เห็นมาหาไปเจียแก อยู่ไปอยู่ คุยนำตูอยู่ บ่เห็นคุยนำมันอยู่หรอก สายโก้คักเนาะเว้า
คุยกับไผวะ คุยกับผู้สาวติ
โอ้ย ว่าเพี้ยนนี่ละ มันพระใหญ่ตัวนี้มื้ออื่นน่ะ
<laughs> เมื่อคืนวันพระบ่ ฮะ
ไส
ขี้แตกใส่ส่งเมื่อคืนนี่วันพระบ่
มื้ออื่นแม่สิไปวัดตาเช้า วัดพระใหญ่
เออ อันนี้ก็วันพระใหญ่หมดมื้อ
พรุ่งนี้
เออ
มื้อไหน
เดี๋ยวเที่ยงอยู่ดอก
ตอนนี้เขากำลังคุยอยู่ ปั๊มตายสูง
ไปขี่
ขี้แตกใส่ผ้าบอกว่าวันพระใหญ่
บอกป้าแม่ไข่มดแดงมาขายแน่
บ่ บ่ ไปเอาเองโลด ไปเอาให้ไปเลย
ซื้อได้ล่ะ
นักธุรกิจใหญ่ตัวนี้ โทรศัพท์ใส่หู เอาแบบของลุงอุ่นปอแบบเสียบหูนี่
บ่เลย
เป็นหยัง
บ่มักเนาะ
มักแบบใด
บ่ธรรมดา
มักธรรมดาแบบใดธรรมดา
ตามมา
ฮะ ธรรมดาแบบใดวะ เว้าให้ดีๆ เด้อ เว้าบ่ดีเตะเด้
เตะโลด บุญเงิด
เดี๋ยวว่าซั่นก็ให้ไปเอากับอีสามเดินเด้
ไปโลด มันออกมันมาเลย
ฮะ
เอามันมาเลย
เอามันมาหา
เออ
ผูกแขนเลย
เออ
ผูกแขนใส่กัน
เออ มัก มันมาเลย
มักมันบ่ มักมันบ่ ฮะ
จับเฉย
ฮะ มักมันอยู่ มักบ่ มักอีสามเดินบ่
นี่
บ่เลว โอ้ พอละย่างหนี ปันละเสียแต่ว่า อย่าไปกินน้ำล้างถ้วยเด้อ น้ำล้างแก้วอย่าไปกินนั่นน่ะ